สวัสดีครับวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถ้าจะนับแล้วนะครับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ก็ได้ ก่อตั้งมาจนถึงวันนี้กำลังจะครบ หก ปีพอดี นับจากวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผมในนามของ พนักงานของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์รุ่นแรกๆนะครับ กับคณะ ใครที่จะเชิญชวนทุกท่านได้ลองย้อนมองกลับไปในอดีต เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ตรงนี้ในอดีตนั้นนะครับเรียกว่าทุ่งบ้านไผ่เป็นที่ดินที่ หลวงรักนรกิจนายอำเภอท่าศาลาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้เป็น ที่สงวนสำหรับเลี้ยงสัตว์นะครับที่สงวนสำหรับเลี้ยงสัตว์ที่เรียกว่า ทุ่งบ้านไผ่ แต่ก่อนตรงนี้นะครับที่เป็นอ่างที่ทุกท่านเห็นอยู่หรือว่าหลังเข้าไปอีกนิดหนึ่งที่เห็น สายไฟฟ้าแรงสูงพาดผ่านก่อนที่จะถึงที่ตั้งของมหาวิทยาลัยนั้นตรงนี้เป็นทุ่งนาที่กว้างขวาง แล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านจำนวนมากนะครับ ที่ปล่อยให้ กินหญ้ากันอยู่ในนี้พอถึงหน้าหน้าฝนหน้านาราษฎรก็จะมาทำนากันเต็มพื้นที่นี่คือสภาพชีวิต ทั่วไปถนนที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับในอดีตนั้นเป็นถนนเล็กๆลำลอง เส้นเดียวที่เข้าสู่พื้นที่ผืนนี้ได้นะครับ นั่นก็คือสภาพเมื่อ หกปีที่แล้วเพราะที่ตั้งที่ทุกท่านเห็นอยู่ข้างหลัง นะครับมองไปให้ไกลจากจุดนี้ไป ประมาณเจ็ดกิโลเมตร มีความกว้างเหนือใต้ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรนี่ก็คือขอบเขตของมหาวิทยาลัยที่มาตั้งอยู่ที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ผ่านทุกครั้งก็จะเห็นด้านหน้าที่ทุกท่านก็เห็นอยู่ทุกครั้งอยู่แล้วนะครับด้านหลังจะเห็นภูเขาซึ่งเป็นเทือกเขาใหญ่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช มีสภาพเป็นอย่างไรท่านก็เห็นในทุกวันนี้แล้วนะครับ แต่ท่านอาจจะนึกไม่ออกว่าเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วสภาพที่แท้จริงที่ราษฎรเคยอยู่อาศัยทำกินแล้วก็การดำเนินการเข้ามาช่วยเหลือราษฎรมาคลี่คลายสภาพปัญหาต่างๆเป็นอย่างไรมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนั้นจากนี้ไป ผมและคณะก็จะได้นำท่านชมณสถานที่จริงพร้อมกับเล่าเรื่องต่างๆประกอบครับ มะละกอต้นนี้เคยยืนอยู่ที่ชายคาบ้าน แต่ทุกวันนี้ถ้าหากว่า ท่านผ่านไปทางตุมปังซึ่งเป็นเส้นทาง ไปสู่ชุมชนสาธิตวลัยลักษณ์พัฒนาจะพบว่ามะละกอ ต้นนี้กลับยืนอยู่ที่ซาก บ้านที่ปรักหักพัง บ้านหลังนี้คือบ้านของราษฎรรายหนึ่งที่เข้ามาอยู่อาศัยและทำกินบนที่สาธารณประโยชน์ ผืนที่เรียกว่าทุ่งคลองปิดทุ่งคลองปุดทุ่งบ่อนิงและทุ่งหาดทรายขาว วันนี้เจ้าของบ้านได้ย้ายเข้าไปอยู่ในชุมชนสาธิตเรียบร้อยแล้วร่องรอยที่เหลืออยู่หากมองดูให้ดีไม่ว่าจะลูกกรงที่อยู่ในมือของผม หรือว่าวงกบ ที่ถูกกระเทาะออกไปแล้ว นะครับ นานเข้าต้นไม้ที่อยู่ด้านหลังก็ร่วงโรยเหลือแต่ลำเหลือแต่กิ่ง ต้นสาบเสือขึ้นเต็มไปหมดเหล่านี้เป็นร่องรอยของการตั้งถิ่นฐานของราษฎร ที่ยินยอมพร้อมใจย้ายออกจากมหาวิทยาลัย ทางการโดยจังหวัดนครศรีธรรมราชและรัฐบาลได้ให้ความเห็นชอบในการช่วยเหลือราษฎรเหล่านี้ เป็นค่าชดเชยทรัพย์สินและผลอาสินให้กับราษฎร ว่านี่คือการสำรวจณวันนี้ราษฎรทั้งหมดประมาณห้าร้อยรายได้รับเงินค่าชดเชยจากทางการไปเรียบร้อยแล้วประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทเศษ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือในกระบวนการสำรวจตรวจสอบและจ่ายเงินค่าชดเชยนี้ ไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโปร่งใส แล้วก็ตรวจสอบได้ราษฎรพึงพอใจทางการ สบายใจครับ นี่ก็คือการดำเนินการในการช่วยเหลือ แล้วก็ควบคู่ไปกับการคลี่คลายปัญหาในการสร้างมหาวิทยาลัย
สำหรับการชดใช้ค่าผลอาสินแล้วก็ไม่ทราบว่าขณะนี้
ผลหาสินก็ตั้งกรรมการขึ้นตรวจสอบแล้วก็มาแจ้งแจ้งแล้วเราก็จะชดใช้ให้ตามราคาที่คณะกรรมการได้กำหนดขึ้น ต้องคงมีหลายราคาแล้วแต่ไม้ เป็นเป็นอะไรเป็นไม้ยางเป็นไม้กระท้อนหรือทุเรียนนี่ก็ว่าไปตามอัตราของทางราชการที่มีอยู่
งานชิ้นแรกที่มหาวิทยาลัยปฏิบัติการในการก่อสร้างก็คือเข้าทำการไถเกรด แนวด้านตะวันออกสุดของมหาวิทยาลัย ซึ่งก็คือสุดเขตทุ่งบ้านไผ่ทางฟากตะวันออก
พื้นที่ของเรานี่ก็เพื่อที่จะมา ตรวจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับมอบหมาย ให้มาทำเรื่องแนวเขตของมหาวิทยาลัยหลัก เพราะว่า โครงการนี้เราคิดกันมานานแล้วกับผมคิดว่าเราจะต้องเริ่มทันที มัวจักจาอยู่ไม่ทันการ ไล่โครงการลงมานครศรีธรรมราชเปืนเอาไปหมด โครงการนี้ทำตามไม่ดีเปืนเอาเสียหลาไม่ได้ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าอันไหนที่ทำได้จะต้องรีบๆทำได้เร็วๆ ก็ วันนี้ให้รปชเนี่ยมาช่วยกลุยแนวเขต ก็ขอความร่วมมือพี่น้องนะช่วยดูแลเจ้าหน้าที่ผมด้วยแล้วก็ พวกเราที่อยู่ในพื้นที่รู้แนวเขตอันไหนที่ถูกต้องนะช่วยกัน นำทางให้กับเจ้าหน้าที่ของพวกเรา
ภารกิจภารกิจภารกิจที่สำคัญของมหาวิทยาลัยและจังหวัดก็คือการอพยพโยกย้ายราษฎรเข้าสู่ที่ตั้งในชุมชนใหม่ ที่ทุกวันนี้ก็เรียกว่าชุมชนสาธิตวลัยลักษณ์พัฒนา เพราะฉะนั้นการที่จะไปจัดตั้งชุมชนจะอพยพราษฎรเข้าไปอยู่ในชุมชนได้นั้น ทางการจะต้องเตรียมพื้นที่เตรียมสาธารณูปโภคไว้ให้พร้อมงานสำคัญที่สุดงานหนึ่งก็คือการจัดทำถนนเข้าสู่ชุมชนให้กับราษฎร ซึ่ง มหาวิทยาลัยได้ตกลงร่วมกับจังหวัดในการ เข้าไปไถเกรด ถนนเข้าสู่ชุมชน ซึ่งจะเป็นแนวเขตทางด้านทิศตะวันตกของมหาวิทยาลัย ในครั้งนั้นณจุดนี้แหละครับ คือสะพานวังแร่ซึ่งเป็นสะพาน หลัก สำคัญที่สุดที่ข้ามคลองปุด ทางจุดตะวันตกเฉียงเหนือของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ทางการได้ขอรถของ กองทัพภาคที่สี่มาช่วย ปรากฏว่ารถไม่สามารถข้ามสะพานนี้ได้ครับ เพราะว่าราษฎรที่ไม่ยินยอมพร้อมใจเนี่ยได้ชวนกันมาต้อนรับ แล้วก็ ใช้คำว่าต้อนรับแล้วก็ ห้ามมิให้ รถผ่านไปได้ หลังจากนั้นมา เราต้องหาวิธีในการทำความเข้าใจกับราษฎรอีกหลายวิธีหลายแบบ โดยครั้งนั้นรถไม่สามารถเข้าปฏิบัติการได้ มีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจากการที่ราษฎรไปชุมนุมกัน เดินเท้าไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปยังจังหวัดตรังหรือไปถึง ทำเนียบรัฐบาล แต่อย่างไรก็ตาม การคลี่คลายต่างๆก็เรียบร้อยลุล่วงลงเป็นลำดับจนทุกวันนี้ก็เกิดเป็นชุมชนสาธิตวลัยลักษณ์พัฒนามีราษฎรอพยพเข้ามาอยู่แล้ว และสักครู่จะลองตามไปดูว่าเขาอยู่กันยังไงครับ
การที่ งานของมหาวิทยาลัยก้าวหน้ามาถึงขั้น ที่จะลงมือก่อสร้าง ผมตระหนักดี ว่าเกิดจากความร่วมมือร่วมมือของหลายฝ่าย และที่สำคัญที่สุด ก็คือพี่น้องชาวชุมชนใหม่ ที่ได้เสียสละ โดยการยอมอพยพ มาสู่ชุมชนใหม่เพื่อที่จะให้พื้นที่ กับทางมหาวิทยาลัยได้ก่อสร้าง โดยไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไร ในฐานะที่ พี่น้องชาวชุมชนใหม่ อยู่ในพื้นที่ ผมขอฝาก ให้ช่วยกันให้ความสนับสนุน บริษัทที่จะเข้ามาก่อสร้าง และเจ้าหน้าที่ที่จะเข้ามาพำนักอยู่ในพื้นที่ร่วมกับท่านทั้งหลาย
เราไม่รังแกประชาชนนะแล้วก็ คนที่อยู่โดยไม่ชอบเราก็เปิดโอกาสนะให้เขามาแจ้งผลอาสินที่มีก็จะชดเชยให้นอกจากนี้ให้ออกจากพื้นที่นี่ไม่ออกเปล่าๆไปหาที่ดินให้ใหม่คนละห้าไร่ก็เหลือกินเหลือใช้พออยู่ได้นะแล้วก็จะให้การสนับสนุนเลี้ยงดูเขา ตามควรเขาก็เป็นคนไทยก็เป็นคนใน ปกครองของผู้ว่าของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ต้องดูแลเขาอยู่ดีมีสุข ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหลายฝ่ายก็ให้ความสำคัญและให้ความสนใจ ก็จะจัดสรรที่ดินให้คนที่อยู่ข้างในเนี่ยคนละห้าไร่
ถ้าหากว่า มาถึงมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แล้วไปยังไม่ถึงชุมชนแล้วก็คงจะต้องบอกว่า ท่านยังไม่ได้ถึงมหาวิทยาลัยอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่านอกจากจะเป็นชุมชนชุมชนคู่เคียงของมหาวิทยาลัยแล้วคงต้องบอกว่าที่นี่ คือฐาน ดั้งเดิมคือรากที่แท้ของวลัยลักษณ์ ราษฎรรายแรกที่ย้ายเข้าสู่ชุมชนใหม่นั้นเราเลือกเอาตอนก่อนเดือนสิบปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พี่ดำ เป็นชาวบ้านรายแรกจากพื้นฐานที่เป็นชาวนาที่ทุ่งบ้านไผ่ ได้ ตกลงใจที่จะย้ายเข้าสู่ชุมชนใหม่เป็นรายแรกในวันนั้นนะครับ
ผมในฐานะ ที่เข้ามาอยู่ในชุมชนใหม่นะครับ มือค้อนนะครับ พวกผม ได้รับข้าวทางทางราชการและไล่ควายว่า มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นี้จะสร้างมาในจังหวัดนครศรีธรรมราชแน่นอน พวกผมทุกคน รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งว่า มหาวิทยาลัยลักษณ์ถ้าได้มาสร้างจังหวัดคอน นะครับ ก็มีความมาท่านหลายอย่างคือโม่เราอยากได้กัน แต่พอเอามาจริงๆมาสร้างที่ศาลานะครับ พอสร้างศาลาปั๊บ ในชุมชนของเรา เออในในหมู่บ้านของเราที่เขาจะสร้างมาเลยนะครับ คือในที่ของผมที่ผมอยู่อาศัยอยู่ ที่นี้มากังบนกันจานหมู่เราทุกๆครั้งทุกคนในอยู่ในพื้นที่นะครับ มีความกำหนดถ้าสร้างแล้วทางราชการจะช่วยเหลือมันเราปันหรือมั้งทางราชการจะช่วยปันหรือ นะครับ แต่พอมาตอนหลัง เขาเอามาจริงๆนะครับ ทางมาเลยก็ดีทางนายอำเภอก็ดีทางจังหวัดก็ดีว่าพวกต้นมือเสียท่านล่าออกจากพื้นที่แล้วทางราชการจะไม่ทอดทิ้ง นะครับ คันไม่ทอดทิ้งพวกผมคิดกันแล้วคิดกันแล้วว่า จำเป็นแล้วต้องออกจากพื้นที่มาอยู่ที่ชุมชนไม่ที่เขาจัดให้ห้าหลายข้ามาอยู่เลยที่ห้าหลายก็จริงนะครับแต่มือเราปกครองสีกันมือค้อนที่ทิศมาทิศหลายก็จริง แต่ทิศถีพิษกัน นะครับ คือมือเรามันอยู่มือค้อนนั้น ห้าทิศหลายโรยหลายก็จริงแต่ทิศไม่แต่การข้ามาอยู่ห้าหลายเขาไม่ทิศสมบูรณ์แบบอันนี้ผมบอกผมต้องข้อ รู้ลึกปรับปรืมมาอย่างทุ่งนะครับที่ทางหน่วยราชการเขาไม่ได้ทอดทิ้ง นะครับทางมาเลยก็ดีทางราชการควายอำเภอก็ดีทางจังหวัดก็ดีเขามาเยี่ยมบอกผมบ่อยครั้ง ขั้นเด็กคือพื้นท่านคือหนึ่งให้ความเจริญ มังขังไฟคว้า ประปา โรงเรียน อนามัยนี่ก็อย่างนี้สร้างวัดขึ้นมาแล้ว
เราไม่ทิ้ง เรานับชุมชนเป็นหนึ่งในสมาชิกของมหาวิทยาลัยและเรายังจะ พัฒนาให้ชุมชนเป็นแหล่งปฏิบัติการ ด้านต่างๆของมหาวิทยาลัยด้วยยิ่งไปกว่านั้น เราเชื่อว่าฐานที่แท้รากที่แท้ที่ชุมชนนี้จะช่วยเสริมสร้างจิตสำนึกอุดมการณ์อุดมคติให้กับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยของเราด้วยเพื่อจะได้ไม่ลืมว่า ราษฎรที่อยู่ข้างเราที่เดือดร้อนยังมีอยู่มากแล้วก็ที่เรามาเรียนอยู่ในทุกวันนี้ที่มหาวิทยาลัย ก็มาจากภาษีของราษฎรเหล่านี้ด้วยเช่นกันจุดนี้เคยมีบ้านตั้งอยู่หลังหนึ่ง บ้านหลังนั้นท่านที่มาในรุ่นแรกๆในระลอกแรกที่เราย้ายมาตั้งสำนักงานที่พื้นที่จริงนี้ก็คงจะยังจำได้ เป็นบ้านของราษฎรรายหนึ่งที่ไม่ ยินยอมให้มหาวิทยาลัยเข้าดำเนินการใช้ที่ดินผืนนี้แบบยืนหยัดมั่นคง ไม่ว่าเราจะใช้วิธีการดำเนินการอย่างไรก็ตามทั้งโดยวิธีการเจรจาโดยการอธิบาย ทางกรมที่ดินเคยถึงกับจัดนำเครื่องเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพภาคที่สี่มาสำรวจตรวจสอบพิสูจน์ เรื่องถึงขั้นศาลได้มีการชี้ชัดแล้วประนีประนอมกันจนเป็นที่เรียบร้อยแต่บ้านหลังนี้ก็ไม่ยินยอม อยากจะชวนทุกท่านกลับไปมองภาพครั้งหนึ่งที่ทางจังหวัดและอำเภอได้มอบหมายให้ ท่านรองผู้กำกับ ท่านสารวัตรของสถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าศาลาเข้ามาทำความเข้าใจกับราษฎรที่บ้านหลังนี้คือบ้านของคุณจรุงศรีกรณัฐ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับหกปีที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และสิ่งละอันพันละน้อย เท่าที่ได้บอกเล่าไปแล้วณจุดนี้ ผมเองในนามของมหาวิทยาลัยใคร่ที่จะลองเชิญชวนทุกท่านให้ลองระลึกถึงอดีตที่ผ่านมา แล้วก็เชื่อมั่นว่าทุกท่านคงจะระลึกได้ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้นั้น พวกเราชาววลัยลักษณ์ได้มุ่งมั่นบากบั่นแล้วก็ แก้ไขปัญหาและพัฒนามหาวิทยาลัยมาจนเป็นรูปเป็นร่าง ทุกอย่างลุล่วงด้วยดีมาจนถึงวันนี้ได้ ก็เชื่อว่าจากนี้ไป แม้งานจะไม่มีขั้นเสี่ยงภัยตามที่ทุกท่านเห็นแล้วก็ได้ทราบ แต่ความร่วมใจที่จะทุ่มเทเพื่อมหาวิทยาลัยนั้นยังจำเป็นที่จะต้องมีไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ก็เชื่อมั่นแล้วก็มุ่งมั่นว่าการพัฒนามหาวิทยาลัยในอนาคตจะก้าวไปด้วยดี สมกับที่ได้เริ่มต้นหกปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ คืองานของเราคือพันธกิจของเราที่จะมุ่งมั่นกันต่อไปให้ บรรลุผลตามที่เรามุ่งมั่นไว้ก็คือเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความสมบูรณ์แบบแล้วก็สามารถเป็นประภาคารของสังคม พร้อมกับที่จะสร้าง คนรุ่นใหม่ที่เป็นคนดี มีคุณธรรมและมีความสุขได้